ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาเก้าสี่
ไม่
บ้านเฮาพาโชคครับมื้อนี้อยู่กับต้นตะเคียนย่าสมร ครับอันนี้พาพี่พี่น้องเฮาเข้ามาทั้งเอฟซีเข้ามา
บันตาหาคนเรื่องยาเลย ลูกบ่ได้มาอีหลีมื้อนั้นข้าวกลับบ้านไปสวดมนต์
ครับเข้ามา อ่าพี่น้องอธิษฐานเอาเบิ่งกันเราเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขของยายเบิ่ง อ่าขอมาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ยังล่ะ ไม่ใช่อยู่ในหันละในกูหั่นละบ่ได้ไปใช้บ่ได้บ่ได้ไปใช้ เขียนน้ำก้อนก็ได้
เอ้ายาคือขึ้นเรียกให้ลูกเห็นไว้แท้
เพิ่นมีฮอด
อืม
มื้อนั้นเพิ่นขอสุดสิ่งเพิ่นได้ล่ะเดิเพิ่นเด้
เลขห้าสามที่ยา
เพิ่นสิใส่ไปกองสลากนี่เด้นี่เด้
โอ้ดูบ่ครับ
ห้าสามที่ยา
ฮัดฮัดเพิ่นสิใส่ไปกองสลากนี่เด้
โอ้ครับ
โอ้ยห้าสามงามดิยาเอ้ย
ว่า
เอ๊ะ
มาเบิ่งครับมาเบิ่งมาเบิ่งบ้านพ่อเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งมาผมบอกเด้อ
เห็นไว้เด้อว่านี่
งามอีหลีงามอีหลีครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
ครับ
เอ้ยเห็นไว้เด้อ
เห็นแล้วครับเห็นกันแล้วเอ้า
มาเบิ่งครับ ห้าสามบ่
แม่นอีเดียโอ้ยเลขสามแม่เลขสามแม่
ห้าสามบ่ครับ
ที่ไหนเห็นตรงใดล่ะ
ขึ้นงามอีหลีครับนี่ยาขึ้นให้แล้วห้าสามนี่งามบ่
เลขสาม นั่นนั่นนั่น
โอ
ขึ้น้งามครับว่าอ๋อ
เออเออ
โอ
ว้้ายาไหม
เออ
เออ
เอา
อืม เอาครับเห็นก็เห็นในกล่องนะพี่น้อง
เออ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอา
เห็นหม้องใดพิจารณาเบิ่ง
ก็มันยากกับไปฝันนะก็ฝันยาเอาไข่มาให้
เออบอกเพิ่นบอกเพิ่นตัว
ครับลูกครับ ก็ได้เห็นอันรีบนะครับพ่อเฝ้ากลับ้บ้านไปสวดมนต์ปูคน
โอ ย
ให้มีโชคบารมีซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนให้มันถึงระยะเด้อลูกเป็นคนฝึกลูกว่าฟองมันไหน
อืม
ฝึกอีหลีครับ
อืม
จุดถูกพญาก็
อาศัยบารมีจากงานนะครับลูกมาเหมือนนั้น มาเป็นครั้งแรกเหมือนนี้เป็นครั้งที่สอง ขอให้โชคดีเสมา ไปทางวัดหน้าเฮาสั่ง
โอ้ยชัดเจนสวยพี่น้องสวยบ่ เอาเบิ่งเอาเด้อ
กินแล้วกินเลย กินแล้วกินเลยเนาะกินแล้ว เปิดหน้าให้ย่าเบิ่งครับก็คิด เนาะ มาแล้วมัน ย่าก็ไปอยากจบไปแล้วในความฝัน
ไฟออก โอ้เอาเทียนโอ้เอาเทียนมา
จุดขังเทียนดอกของไทย
ไฟมันสิไหม้
อืม คิดไว้แล้วพ่อ
แต่ว่ามัน
ธรรมดานั้นล่ม
เขียนลงมาตำตำบังบังได้สินะ
นี่เนาะ
อืม
เอาสิไดยาเด้อ ลูกไปโชคยังไงลูกเสื่อนตะเกียง
เอามาไว้นี่เนาะ
ครับตะเกียง
ผู้ใดก็ซื้อชุด
จังบ่ดับ
อ่าลูกซื้อตะเกียงกันที่
เขียนไม่ยาก
จุดเทียนจุดธูปนี่เนาะ
อัน
นี่เนาะ
เรื่องน้ำมัน
ไอ้กินน้ำมัน
แม่นวลพารวยเพิ่นขอนำแม่นวลพารวยนี่
โอ้มื้อนั้นน่ะ
ซื้อสุดเกินไว้ยาชีไปนุ่งไว้กองสลาก
ใช่ล่ะ
เป็นพุ่นเด้
นั่นดิ
อย่าเด้อลูกสิซื้อ
สุดเขิน
อืม
ซื้อตะเกียง
เพิ่น
โอ้นั่นติ
นั่นน่ะ
เออยาเพิ่นขอเด้
อ่า
โอ้
ย่าเพิ่นขอเองเด้หั่นย่ารู้แล้วเพิ่นว่า
ขอน้ำมันแม่นวลน่ะ
เออ
ไว้ยาครับตรงนี้
ผู้ชายมันสิเบิ่งหยังคันบ่เบิ่งขาขาวซั่นย่าว่า
ว่าลูกต้องขอโชคจากยาเด้อให้มัน
<laughs>
อ่าปังปังลอตเตอรี่ที่ลูกเสี่ยงไว้โ
<laughs> เอาสุดเกินเกินไม่ย่าซั่นว่า
ว่ายาสิไปสุดไทยบ่ได้เด้
ชคไว้แล้วครับ เออ ครับ
เขาเห็นเขา ย่านยาเด้เขาบ่ไปสุด สุดสเกิร์ตตัวเนาะยา ทันสมัยตัว
ย่าก็คิดพ้อเว้าไว้มื้อนั้นแหมเทิงหัว
เออ
เทิงผู้ไหว้ย่าเทิงผู้หัวมื้อนั้น
เพิ่นฝันเห็นมันก็ฝันเห็นคักต้นไม้ต้นนี้ก็ได้เนาะ
ครับฝัน กับแบบนี้เลยแหละครับอาจารย์
อืม
ครับ คือ ฝัน ก็เป็นเอาไข่ให้
ใครให้เด้อ
ครับไข่หนึ่งแหละที่นี่เห็นสิละ สมนะครับ
อ่าเลข งามจริงนะ บ่เปลี่ยนติยาเอาคันบ่เปลี่ยนก็เอาตัวนี้แหละ
แล้วลูก ลูกคนคนฝึกได้ยาเด้อลูกคนฝึกว่าลอตเตอรี่ลูกก็ซื้อไว้แล้วล่ะ
อืม
ซื้อไว้แล้ว
<laughs>
ซื้ออยู่วัดตรงนี้เพื่อนเขาพร้อมมือนะครับ
โอ
เอาบนหรือเอาล่างล่ะยาตัวนี้บนหรือล่าง
้
ค่ายาให้ลูก
บอกเป็นตัวหนังสือก็ได้เด้อยาบอกเป็นตัวหนังสือในหันก็ได้เด้อบนก็ได้ล่างก็ได้
โชคแล้วบ้านก็ให้ใหญ่ อ่าพุ่นละ อีกเอากระเกียงมาให้ได้ยาเด้อกระเกียงจุดไฟอย่าเห็นมันมอดที่เมื่อกี้นี่ จุดยากก็ยากที่มาตั้งไว้นี่ให้
โอ้ตะเกียงใหญ่บ่
ตะเกียงที่มีน้ำมันไหมครับน้ำมันเทลง
เกียงน้ำมัน
โอ
โอ
เห็นไหมค้รับ้ เวลามาจุดง่ายๆสินะ
เออ
เอาบนหรือล่างยา เลขตัวเห็นอยู่นี่
ซื้อมาถวายยาตรงนี้แหละยาเอ้ย
เลขห้าสามนี่คันชัดเจนปานนี่
พี่ดอกได้มา
เอาเขียนตรงซื้อมายาเขียนว่าบนก็ได้ล่างก็ได้
ใส่เบิ่งดูผมเบิ่งดูเนี่ยโอ้
เอามาเบิ่งพี่ไหมมาเบิ่งพี่ไหม
ครับเดี๋ยวผมเบิ่งน้ำเหนียว
ขึ้นตัวใดตัวหนึ่ง ขยายขึ้นอีก
เอาเดี๋ยวผมไปเบิ่งใกล้ๆครับ
แต่อยู่นี่มันขึ้นคัก
อ่าหายาแล้ว
มีตัวอื่นบ่ยา
ใส่เบิ่งดูครับเอา
เอาเบิ่งดูขึ้นชัดบ่นี่
อืม
ชัดบ่เลข
เออ
น่าดู
อืม
ครับอ่ะ
คือมุมมุมนี่ล่ะยาเพิ่นสิออกมาเห็นเห็น
ถ้าลูก
เออ
ก่อน
ลูก
มุมเดียวนี่
เออ
ลูกคนฝึกด้วยยาเด้อ
ตั้งมุมอื่นบ่ได้ดอก
อ่าเห็นปะ
มีตัวอื่นบ่ยา เอาชัดๆเด้อคันล่างๆลูกบ่เอาเด้เอาชัดๆ
ตัวตัวใดตัวนั้นอยู่ดิ
อืม
สัญญาตัวใดตัวนั้นอยู่ละตัว
อืม
โอ้ยงวดนั้นเพิ่นเอาขันน้ำวิ่งมาถวายยังเห็นครับ บัดไปซื้อตัดออก
อืม
สองแปดห้า
โอ้เนาะ
อุ้ยสามตัวเต็มเลยเอาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองแปดทั้งแปดห้าแม่งวันนั้นแม่ว้าดว่า
<laughs>
เอาสายตาผมเป็นแบบนึง
เห็นแต่ไหน
แต่ว่าหานี่เห็นอยู่ ข้างบนนี่มันสองป่ะ สายตาผมนะครับเนาะเออเทียต่อกัน ต่อข้างล่างนั่น ถ้ามันต่อจาก หาไปเป็นสามก็ได้หรือแปดก็ได้
ยาเพิ่นให้
เฮ้ยไอ้แสงมันยังเขียนยังเขียนตัวเก่าอยู่ที่นั่น
สามสอง
เนี่ยมึงนะ
นี่ได้ผมได้ครับได้
เดี๋ยวสิบอก
เอาจานสี่ด้วย
นี่ตัวเลขเลขสามอันนี้ สองกับเจ็ดอยู่น้ำกัน
โอ้ตัวนั้นผมบ่เห็นเด้เห็น
เออเบิ่งนั่งซ่อมมึงดูเอา
ผมบ่เห็นเด้เห็นตัวนี้
นั่งซ่อมมึงผมบอกด้วยเลขสาม
ผมเห็นแต่ตัวเดียวละหาสามหมื่นครึ่ง
สามสองสามเจ็ด
นี่ผมเป็นสิ
โอ้
สิ เอา จะได้กับลอตเตอรี่ด้วยนะนะ
มุมกล้องนี่มันใหญ่
เออ
เฮ็ดเป็นสิ
บ่ได้เด้
ลอตเตอรี่ที่
มุมกล้องใหญ่บ่ได้ตัวตัวนั้นเลย
ลูกซื้อไว้นั่นแหละ
ตั้งไว้ไหมตั้งอยู่ตลอดป่ะพ่อ
หลายที่หลายหมอง
ครับ
ตั้งตั้งตลอดเห็นตลอดป่ะ
เห็นตลอด
เออ
พี่น้องชมกันเอานะครับ
เอา ฟันธงเลย ช่องบ้านเฮาเก้าซี่เห็นตัวนี้พี่น้องตัวใหญ่ๆเลย นี่
เนี่ย
อืม
ฮะ
คักแน่ถ้าที
เออ
เห็นคักอีหลีล่ะนะ
เนี่ย
อืม
ตัวสามหาเนี่ยอยู่กล่องก็เห็น
อ่า
<laughs> นี่ล่ะพี่น้อง นี่ละเห็นบ่เห็นในช่อง
แต่ว่า
เกษมไส้เห็นตัว
เขาเห็นเด้อ
แต่เกษมชัยนี่
ไหนบาทเกษมไส้
ย่าสมรเด้อพี่น้อง
แต่ว่าก็
ย่าสมรครับย่าสมร ย่าต้นตะเคียนย่าสมรคือเพิ่นน่ะ
ครับวันนี้ได้มาขอโชค
ห้าสาม
จากยาสมรนะครับ มาตามความฝันแล้วก็ได้ไม่จุดธูป
เอาตามที่เห็นเด้อพี่น้อง
ถ้าขอยา
ของอาจารย์เห็นก็ตั้งหาก
หลังจาก สามสี่มื้อขึ้นหลังนะครับได้มา
เอา
จะบริมาไหวยาครับยาเพิ่น
แต่เห็นไปเห็นมันเนาะ
เห็นไปเห็นมัน
จะไปเข้าฝัน
แต่หมู่หนึงมาเห็นเป็นไม่ที่บัด
ครับ
แต่ว่าที่เนี่ยนี่ หานี่ชัดแจ๋ว
อืม
ครับแต่ว่าต่อมานี่ ผมเล็กสายตาผมนะครับเนาะให้บอกสักครับเดี๋ยว ผมเห็นสองที่เทิงหัวฮ่าฮ่า
<laughs>
<laughs> มันเป็นเลขสองบักด้วยหรอกัน
เออครับนี่
อืม
คือสายตาของเกษมชัยนะครับ แต่ว่าหลังนี่ อ่ะพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับเด้อเห็นชัดแป๋วเลยเหรอครับ แต่ลูกก็บอกว่า
สิบสามก็แม่นอยู่หม่องอาจารย์สี่
ลูก ลูกปึกยาเด้อลูกคนปึก
สิบสามแม่นอยู่หม่องสี่
ผมว่ามันสามสองสามเจ็ด
จะให้ยาล่ะ ไป
บ่นี่
เหยียบไปเรื่องลอตเตอรี่ที่
บ่
ครับ
ลูกซื้อไปนะ
สิบสามแล้วก็ ยังเป็นห้าสามอยู่ครับตัวหน่อย
<laughs> ยังอื่นลงย่องคือเก่าอยู่
อ่า
ครับบ่ตัวน้อยๆฟังนี่ นอกจากตัวใหญ่แล้วนี่
เออ
เอาคันนิดนึงครับ ไปเหยียบไปลอตเตอรี่ที่ลูกซื้อแล้ว
อืม
เอาเด้อยาเด้อ
ปีที่ซื้อเนี่ยจุดตะเกียง
อ่า ยาไป
เห็นพี่น้องกันมาเทียมลมเนาะครับลมมันพัดมัน
ไปยืนยันมือแรงก็ได้เด้อยาเด้อไปหาลูกหาหลาน
มันได้ยาก
ไปโลด พุ่มลูกพุ่มหลานอยู่หั่นก็มีแต่แนวดีๆ
ถ้าลูกปึกก็คัก
อยู่หลังบ้านนั่น
บอกก็ได้ย่ามาแรงเขาไปอีก บอกความฝันลูกอีก
อยู่หลังบ้านผมนี่
เนาะกู ตัวนี้เด้อจังซี่นะเที่ยลูกคนปึกลูกบัวปอง
อืม
บอกว่าลูกบัวปองครับย่าแต่เราไปบอกรถเขาไปฝันอีกลูกเขาฝันมาแรงนี่ ว่าตัวนี้ตัวนี้ลูกเด้อลูกจังสิเด้ นั่นนะกู เจะสายตากับใส่แว่นตาเหรอ
อ่ะพี่น้องนี่เด้อของยาสมรเฮาต้นตะเคียน
ครับ
อ่ะชุดไทยของคลิปแล้ว เอาฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับ คลิปนี้ ห้าสามอันนี้เป็นความเชื่อ
เสียมใช่ว่ามีแนวเขียนบ่ครับ
อันนี้ของทางช่องเฮาเด้อ
เกษมชัยผมไม่ได้เขียนแต่ว่าสิไปลงคลิปอีกนะครับ
อ่าอันนี้เป็นเลขช่องเฮาที่เฮาเห็นกับยาอธิษฐานกับยาแล้ว
อ่าลงคลิปพี่น้องเบิ่ง
เอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับไปเบิ่งแล้วขอให้โชคดี อ่าถือหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันผู้สูงทุกคนไปแล้วกันครับเข้ามาแล้วคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นแนวทาง ตัวเลขพี่น้อง